หน้าโรงพยาบาลใช่ไหมครับ โอเคคุณ เฮ้ยคุณจอร์จ อืม เรามีเรื่องอะไรไม่ได้คุยกันหรือเปล่าคุณจอร์จคุณจอร์จอย่าเนียนนะผมรู้นะ คุณจอร์จเฮ้ยพี่ตามคุณจอร์จเขาเนียนแต่พี่ตาม
เออใช่ใช่
ใช่ปะใช่ปะเออเขาเนียนเขาไม่ใช่อ่ะเขาไม่จริงใจกับเราอ่ะพี่ดูอีกเขาแอบเก็บซุ่มคนเดียวพี่
เรียนหรอก จริงมันต้องมีแบ่งนะจริงต้องแบ่งนะฮะ
เออใช่ปะ <laughs> ยอมรับว่าคุณจอร์จคุณจอร์จมีอะไรไม่ได้บอกผมเปล่าคุณจอร์จ อืม ใช่ป่ะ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 เออเก็บความลับใน อะ อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องนี้ พี่ตามเรื่องอะไรพี่เรื่องอะไรนะ เรื่อง
ขอ เอาใหม่ดิพี่เบอร์ใหม่ดิพี่
เงินแดง ใช่ป่ะช่างใช่ป่ะช่าง
208อ่ะ
เออช่างช่างช่างเดี๋ยวเราขับตามรถ
ขีดนะ0766
ศูนย์
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวผมจะขับตามรถดูนะดูมันจะใช้เวลาเท่าไหร่
เจ็ด หกหกอ่ะแค่นี้เหรอ
ไม่ผมจะลองขับตามโลดู
ลองโทรดูปื๊ด จิบหายละเอาของผมไปเอาของผมไป
เนี่ยไอ้เขียวอะ
เอาที่ผมมาผม มาไว้ใกล้อ่า
ไหน ไม่เลยไม่เลยจริงๆไม่ล้อเนี่ยล้อห้ามเลย แหม โอ้ยช่างโอ้อ่าถอยถอยถอย
แต่ผมซื้อโทรศัพท์ก่อน
เออเอ๊ะถ้าเรามาแล้วถ้าเราออกไปนะเราออกไปแล้วเลี้ยวซ้ายผมว่าเลี้ยวซ้าย จุดเข้ามันน่าสนใจกว่า ใช่ไหม
อุ้ยอีกเชียลบ
เรา
มีอะไรขึ้นไหมพี่
ไปซ้าย
มีอะไรขึ้นไหมบนหน้าจอลบรถอะมีปะ
ไม่อะไม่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 
ระบบจะทำการลบ รถอะนะ
ไม่ไม่ของพี่ไม่ขึ้นนะ
ใช่เหรอ
ไม่พี่อยู่บนรถนะพี่อยู่บนรถนะพี่ไม่ได้อยู่ข้างล่างนะ
พี่ไม่สีชมพูนะข้างบนนี่พี่จะมี
ไม่มี เออ เออช่างช่างครับ อ้าวผมนึกว่าไฟเสีย นะถ้าเรามาซ้ายมือนะเราก็เลี้ยวเข้าไปเลยนะ ทางมัน โอเคกว่า
ฮัลโหลครับพี่ตามขอไมค์ได้ไหมครับ
อันนี้อันเอ้า
ไอพี่ตามเดี๋ยวผมจะโทรไปนะ
เครื่องไม่ดับ
ไม่ไม่
ลืมไป
แต่แบบ ใช่0 0
หมอขอเบอร์หน่อยครับผม
อ๋อได้ครับได้
อ่ะว่ามาพี่
แป๊บหนึ่ง
เอเธอร์ดูเลย
032 5505
0 3 2
5505ครับ
5 5 0 5
เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่พี่เรียกเองในเกมมาไง
ไคลิน
โอ เคครับโอเคครับฮะ
ไคลินไคลิน
ไคลิน
เนี่ยกดผิดหรือเปล่าไม่มีขีดนะ
โอเคครับผมติดครับติดแล้วติดแล้ว
ไหนรับดิพี่ F1 ขึ้นมาแล้วก็กดสีเขียว
จ้าจ้ารู้แล้วจ้า
ได้ได้
อ่ะ
ฮัลโหลครับผม
ครับ
อันนี้ได้ยินหมอไหมครับผม
ต้องกด N ด้วย อ่ะ
ฮัลโหลครับฮัลโหล
โอเคได้ยินแล้วพี่
โอเค
เออคุณผู้หญิงครับไม่ต้องมีขีดก็ได้ครับผม
เราปล่อย
เอ้าแล้วผมหายไปไหนนี่
เออวะ อะ คนนี้ชื่ออะไร
ไคลินครับ
ไพลิน
อ๋อ
ติดปะตอนนี้ติดปะ
เอ้า เฮ้ย โทษโทษมันบั๊กโทรศัพท์
03140
ปื๊ด
เฮีย
สนุกแล้วว่ะเฮ้ยผู้หญิงเข้ามาเนี่ยสนุกจริง
เสียงเขา
ใช่เหรอเสียงยังไง
โคตรปั่น
ปะ
เบลอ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 
ได้แล้วใช่ไหมครับ
มันเปลี่ยนได้ไหมอ่ะ
เปลี่ยนได้ครับเสียงเรียกเข้าครับผม
โคตรเหี้ยเลย
ป้าพาเขาไปทัวร์ปะ
อ่ะเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวไว้โทรหานะ
ได้ครับ
ไปแล้ว
จบแล้ว
เออ
พี่กูนอกใจพี่เอ็มจบ แล้ว
อะไรนะ
คุณผู้หญิงจะไปไหนก่อน
นอกใจพี่เอ็มเฉยเลยว่ะพี่อะ
นอกขาอะไรอะ
อ๋อ น้องสาวน้องสาวอย่างนี้น้องแบงก์ก็มีสิทธิ์ดิ
อะ
ไคลีใช่ไหมครับ
มีสิทธิ์ได้ประเทศเลย
ชื่อมันคล้ายกันเลยครับผม
ไม่ no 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 ผมไม่ผม
ผมมีแฝด
แม่งบอก
เป็นหน่วยงาน
ไม่บอกเลยนะแต่งตัวเหมือนกันเด๊ะ
แฝดชื่อไกลินครับผม สอนอนะ
มอส
ใช่ไหมเออแล้วผมว่านานไหมผมนานไหม
เนี่ยสาวคน
เออผมว่านานเหมือนกัน
ประเทศไหนเหรอครับชื่ออะไรเหรอ
เออ
อืม
ผมว่านะเขาน่าจะเหม่ออีกแล้วเนี่ย
เออช่างเหมือช่างเหมือ
เดี๋ยวผมพาไปดูโรงพยาบาลดีกว่า
หิว
หลบไปเลยช่างเหมือก็
เมื่อกี้
ผมได้
หลบไป
แอดมันเงียบ
รายการกาชาครับผม
นะ เอาไงผมเห็นช่างเหม่อไงช่างอยู่เงียบๆไง
เอ้า
เออเ
เอ้าช่างเหมือก็หลบ
อันนี้เป็น
ดี๋ยวคุย
ไป
โรงพยาบาล
ในเกมนะ
หาช่างมาละ
ไม่
ไม่ได้เก่งอยู่แล้ว
เดี๋ยวคุยในเกมแล้ว ฮัลโหลครับผมคุณเซนเดอร์
มันจะมีอยู่สามโรงพยาบาลนะผม
เอาได้ ครับได้
จะมีโรงพยาบาลกลางอีกครับผม
ช่างเหม่อจนช่างแม่งมาแล้วไม่ได้ละไม่ได้แผนการละจริง
บอกก็อย่า เรียกหมอ
เลขศูนย์ก็ได้
อันนี้เป็นอู่
หมอศูนย์
เรียกยาก
เพื่ออะไรวะหมอศูนย์พี่
ใช่ครับ
เอาศูนย์ศูนย์แปลว่าอะไรศูนย์แปลว่าอะไร
เอา zero
เออศูนย์ก็แปลว่า zero ป่ะ
ฮะ
เออผิดตรงไหนอะ
เฮ้ย
อ่ะแล้ว100พี่100 100เรียกว่าไง
วันนั้นเลข
ไม่ค่อยมากหรอกครับผม
หมวยละ one
ไม่มี ฮะ
zero zero
เอา zero zero โอเคโอเค
อ๋อไม่ค่อยมีมี10 ล้านมั้งน้อย ในสองคันละ อืม
ที่ว่ามึงโดนปล้นแล้ว มันไม่ได้ อะไร
rate of the money
อะ
เดี๋ยวผมพาคุณผู้หญิงไปซื้ออุปกรณ์ทำงานก่อนแล้วกัน
อะไรครับ อ๋อ ช่างยังเซ็ตไหวอีกเหรอช่าง
ช่าง
อ๋อโอเคครับ
ช่างแม่งวาร์ปได้ด้วย
ยังจะ stream อีกเหรอไม่ช่างยังจะ stream อีกเหรอ
ไปเลเวลไหม
เหรอ อ้าวนี่ผมเต็มด้วย
เลเบล
ครับผมฮิวอยู่ครับกำลังฮิว เดินมาอย่างเงี้ยเสียวตะหลังนะเนี่ยรู้ป่ะ โอเคครับผม
เขาเป็นใคร อ่ะ
300 บาทครับ
อันนี้เขาเป็นใครอ่ะ
ให้เรากินให้
ต้องเก็บกระเป๋าเลข10นะกระเป๋าหมออะกระเป๋าหมอเลข10
มันไม่มีส่งบินแล้วครับ
นี่มากับใครเหรอครับ
สิบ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 
13 13 10 10ก็ของตำรวจดิ
มากับ ใครเหรอครับ
สิบของหมอกระเป๋าสามของผม
ครับฮัลโหล
อืม
เอ หรูซะ ไง
มิวนิก
มอสรถหรูซะด้วยเป็นไง
มากันเลยเหรอ
รถหรูซะด้วย
นี่ผมเนี่ยผม เดี๋ยวพอได้
โอ้ยอย่างกูยังไม่มีรถขับเลยกูต้องเดินทำงานเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไร รถหมอได้เดี๋ยวผมหมอไม่ส่ง
ในช่วงนี้ แต่ช่าง แต่ที่รวยตอนจะปล้นช่างแล้วน่ะโอ้
ก็เสียงสั่นทีเดียวเชียว
ช่างไม่อยู่ปะช่างอยู่ปะลอง test ดิ
เออคุณจอร์จตอนนี้รู้ป่ะ
อ๋ออยู่ อยู่
คุณจอร์จผมว่าคุณจอร์จไม่เดินนะตอนนี้รู้ป่ะคุณจอร์จ warp นะคุณจอร์จไม่เดิน นะในอยู่ตอนนี้ warp ครับคุณจอร์จ warp ไม่เดินนะเมื่อกี้ จากตรงนู้น ตรงนู้นที่คุณจอร์จขับอ่ะ
แต่เข้ามาเปื่อยเลยกูไม่มีอะไรทำเลย
เออฮัลโหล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 ผมขอร้องอะไรอย่างหนึ่งดิใครก็ได้
คุณผู้หญิงจะตีอะไรก่อนเหรอ
เอาไป
เออช่วยดันหน่อยช่วยดันหน่อยผมอยากรู้ว่าเคสมันจะขึ้นป่ะใครก็ได้คนหนึ่งขอ
ตู้เซฟเหรอ
ช่างไงช่างไง
คนสมัครใจ
อืม
โอ้ยจ้างไม่ตายด้วย
เออช่างครับช่างลองกดจีนะครับลองกดจีส่งเคสหนะครับ
มันไม่ตายมอสอ๋อตายละ
อ่าโอเคโอเค
ใช่ปะ
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเคสไม่เ ด้งอ่ะผมอยากรู้ว่าทำไมเด้ง
ยังไม่ได้แก้ยังไม่แก้ ยังไม่แก้
ไม่ประเด็นอะไม่ประเด็นอะคือผมเห็น โทรศัพท์มัน
ตีตู้ค้า
แสดงว่ายัง
เพราะว่า
ครับผม
ไม่แก้
มันปรับเป็นอัน
แล้วก็เปิดตู้ค้าเก็บของเงี้ย
ที่ผมเล่นบ่อยๆแล้ว เลยทำไมไม่แก้วะอะไรเงี้ยเคสไม่ขึ้นแล้ว
ใช่การอุ้มเอ๋อ
ไม่
ยังไงเนี่ย
ครับผม
คือมึงเข้าใจว่าบอสประเทศเนี้ยมัน80%มันยังไม่
โดนอุ้มเอ๋ อ
ร้อยเป็นมีอยู่ที่มันได้นี่
วุธครับผมเป็นการเตรียมอาวุธนะ
เออ
ใช่ใช่ใช่ไม่
<coughs> ครับแก๊งเขาจะใช้ตีนะครับผมแล้วก็ป้องกันตัวนะ
ผมเข้าใจอยู่ผมเข้าใจอยู่ ไม่คือผมเห็นแล้วได้ไหมโทรศัพท์อะมันปรับใหม่นะมันปรับให้เป็นเออระบบ เดียวกับที่ผมเวลานี่เคสไม่ได้แจ้งคือไงว่าเลยอยากจะลองดูไงคิดว่าเสร็จแล้วอ๋อไม่เสร็จจ้ะ
โอ้ โอเคเลย
โอเคอันนี้ไม่ต้องกิฟให้เดี๋ยวผมกิฟเงินคืนเดี๋ยวผมกิฟเงิน
ขนาด ขนาด ขนาดปูน บอกเลยขนาดกระจกไม่ได้เลย
ไม่ มันชุบทีนึงครับแล้วก็ฮิวทีนึง แยกกันมาแยกกันเดี๋ยวผมคืนเลยนะ
ใช่ครับปะ
ได้ครับได้ของแถมมาแล้วของแถม มาแล้วให้ เอ้ยคุณจอร์จไปไหนอะ อยู่นิ่งๆอีก ครับได้แป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึง
ผมไม่อยากกระตุกเลยต้องทำไงอะ
โอเคครับ ผมยืนรอเคสก่อนเผื่อมีเคสเข้า
อืม ผมจะเป็นผมผมจะไม่ใช้วิธีนั้นนะ
เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมตายแล้วเอ้ยถ้ามีคนตายแล้วเคสแล้วกดเคสไม่ขึ้นแล้วมันจะแจ้งผมยังไงวะ
มันทำให้ผมแหลกกว่าเดิมมาสิ
เนี่ยคูณศูนย์คูณศูนย์
อย่างนี้ไง
บันไลละ
เนี่ยคนในประเทศก็เริ่มเข้ามาทีละนิดทีละหน่อยนะ
เออขอร้องนะขอร้องเรียกเรียกแล้วเรียกหมอซี่ก็ได้หมอซี่ก็ได้ถ้ามันเรียกยากนักซีโร่อะ หมอซี่ก็ได้หมอซี่
หมอฉุนได้ไหมหมอ ฉุนได้ไหม
หมอซี่ดิ
ดีเหรอเนี่ย
โอ้ย มันกระตุกอะครับคุณผู้หญิง
พอซิกจะเรื่องมากดิเดี๋ยวก็เอานี่หัวหน้าหรอก หยอกหยอกหยอกวันนี้ขอจริงจังสักวันนะวันเนี้ยอยากจริงจังคือไม่อยากเล่นแบบไม่อยากเล่น
ไม่อยากเล่นท่า
ใช่ใช่ใช่ผมอยากเล่นแบบจริงจังวันเนี้ย
พาไปดูฮอตำรวจเนี่ยกี่บาทวะยังไม่ได้ดูเลย
เออพูดดีนะผมซื้อไปแล้ว10,000เออถูกหน่อย
ฮอ ตอนที่ซื้อเสร็จใช่ป่ะ
เดี๋ยวอันนี้ไม่ได้
เออแล้ว
อืม
เว้ย
เมื่อกี้มันกระตุกอะครับผมมันกระตุกหนักมาก
เออว่า
เก็บรถคันนี้ว่ะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวพา
เก็บไหนเก็บ
มันกระตุกครับเมื่อกี้
ขึ้นมาดิ
เดินยังไงอ๋อ อืม โอ้ยกระตุกกระตุกอีกแล้ว
ฮัลโหลครับฮัลโหล
พี่บอส
ว่าไงว่าไง
ผมแกล้งน้องพี่ตามอ่ะ
ว่าแก้ยังไง
เหรอ
เออ เออเลยพี่ ผมบอกว่าผมเป็นคน ธรรมดาผมบอกว่าทำไมมันกระตุกอย่างนี้หน้าตัวผมนะคุณผู้หญิงผมไม่อยากกระตุกแล้วเขาบอกว่าอุ๊ย อุ๊ยกระตุกกระตุกอุ๊ย
นะเรานะแกล้งผู้เล่นใหม่นะเรานะ
เขา อ่าครับผม นี่พี่ผมเขาผมนี่คือมีการเขาบอกว่าทำไมไม่เสียบสายแลนใหม่
หายแล้วกูเก็บยังไงวะเนี่ยกูจะ
มอส
เสียบแบบเสียบ
เก็บยังไงเนี่ย
แบบ
ก่อน
เขาดูว่ายังผมเขาเออเลยพี่
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จ
โอ้โห อ้าวขับรถชน
เออช่างครับช่าง เบิกรถมาเข้าไปจอดตรงอื่นสิ เอาไปจอดตรงอื่นเออตายเลย โอเคคุณจ๊อดโอเคโอเคเปล่าเปล่าเปล่าผมไม่กล้าเบิกรถไงเดี๋ยวมันก็แทกกันที่วันอ่ะ ท่านนะยัง
โมคนเนี้ยโม
On a Saturday night. All right. Run it down to you, ask you how it sound to you. See, I grew a little in 90.
อันเนี้ยขับไปร้านขายรถแล้วเดี๋ยวตักให้
อะไรนะ มาร้านขายรถ
ใช่ใช่ ตรง เนี้ยร้านขายรถ
มันมีหลายที่อ่ะ
มีที่เดียว
อ๋ออันนี้ช่างเหรอ
ใช่ใช่
ไปดิเฮียจะจ่ายตังค์ให้เหรอ
เออก็ได้นะได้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 
อ่าโอเคฮะขอบคุณฮะ
สาว โอ้โหช่างนี่ก็ได้น้องสาวน้องสาว ลองถามดู
ฮัลโหลครับผมฮัลโหลครับ ได้ยินครับ ได้ยิน
ฮัลโหลทางเท้าครับ ฮัลโหลทางถนนนะครับ บอกไปยืนไกลๆหน่อยดิ ไปไหนช่าง <laughs> เราจะไปไหนช่าง จะไปไหน เปล่าบีบแต่หลบช่าง บีบแต่ให้บอกมันหลบ ทางนี้ไม่ได้แล้วช่างนะ ช่าง อยากให้ล้มอ่ะช่างไปร้านรถหน่อยดิเดี๋ยวไปแต่งรถ เดี๋ยวจะไปแต่งรถ
ครับแป๊บนึงครับว่าไงครับ ฮะ อ๋อคันไหนเอารุ่นเหรอ GTR นะ นั่นแหละมีอยู่คันเดียวมีอยู่คันเดียว GTR ครับที่หน่วยงาน ปลดแล้วปลดแล้ว เด้อ ตอนนี้ไปหนึ่งคันแล้วไม่รู้รถอะไรเดี๋ยวพี่กำลังไล่รถอยู่ตอนนี้
โอเค
Pele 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 pele. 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 Pele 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 pele.
ผม ไม่กินผมเหรอ ฮัลโหลพี่ เอ้าผมพูด ผมไม่ได้ยินพี่อ่ะ เอ้าผมก็ไม่ได้ยินพี่แล้วผมก็กดเอ็นแล้วนะ มันบั๊กหรือเปล่าพี่ ผมเจอหลายคนแล้ว เนี่ย อันนี้พี่ไปไหนพี่ไปเออพี่ไปบวนนะ พี่เดี๋ยว เออพี่เออเออ พี่เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวผมค่อยไปทำงานสัก3 ทุ่มนะ อีกห้าก่อน พี่มันมีบอท
มีคนเดียว
เอ๊ะทำไมใน Discord ผม เห็นมันมีคนชื่อว่าอะไร อะผอ ไอ้บอสซ่อมอะ
ช่างเขา
ไม่มันมีสองคนนะที่ผมเห็นเมื่อ ไอคนที่ชื่อว่ากันน่ะ เนี่ยพี่เขายังอยู่เลยในที่กลุ่มอ่ะไอ้กลุ่มนั่นอ่ะ กลุ่มกาแล็กซี่ พี่เห็นปะ
แป๊บนึงแป๊บ
ผอช่างกันไข่วะเนี่ยไม่รู้